ถ้าว่าเห็นพ่อเลยติดไปอยู่น้ำพ่อวัน้องหอาหรือว่าต่อไปอยู่ใต้อยู่คนเดียวนี่แหละอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่น้ำพ่อใหญ่เพราะพ่อใหญ่ก็เป็นใหญ่เดียวกันแค่จะเห็นหน้าพ่อจืดชื้นเนาะโดยแต่สมมติว่าคนให้ไปเห็นบัตรประชาชนไทยที่นอกเลยไปเห็นป้อเห็นาววัฒนธรรมไทยได้ใช่ไหมคะวัฒนธรรมไทยละย่าไม่ได้ว่าหรอกฮะ น้องพันกะแค่อย่างเห็นหน้าพ่อเนาะแต่ว่าเกิดมาบอกบอกเคยเห็นเนาะ,ะเห็นเห็นอยู่ในรูปมันหน่อยหนึ่งเนาะน้องป้าเนาะแล้วก็พอดีว่าพ่อพ่อหน้าน้องพันก็บไปถิ่มมาแน่เอาเอารูปพอน้องพันไปถิ่มเนาะแต่ว่าเป็นเห็นรบรหับ กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังไทยและก็ต่างประเทศนําเด้อยินดีต้อนรับข่าวสุดส่้อยยูทูบจอร์นชาแนลเนาะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องฟ้าเป็นรอบที่สองพอแม่พี่น้องเลยน้องฟ้าลูกครึ่งไทยลาวพ่น้องเลยที่เพิ่นประกาศตามหาพ่อเป็นคนไทยเนาะตอนนี้กับพ่อแล้วพี่น้องเลยพ่อของน้องฟ้าเนาะแต่ก็ยังติดต่ออ่าพ่อของน้องเพิ่นบ่ได้พี่น้องเลยติดต่อไปทางเฟซบุ๊กกับเพิ่นก็ยังบ่ทันอ่านพี่น้องเลยก็บอกว่าเฟซบุ๊ก อ่าที่ติดต่อไปบอกว่าเพิ่นยังใช้หรือบ่พี่น้องเ้ยอ่าทางเบอร์โทรกับบ่มีเนาะอ่าถามทางญาติพี่น้องของพ่อเพิ่นกันบ่มีเบอร์โทรพี่น้องบ่ฮู้เบอร์โทรของพ่อเพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็ว่าทางพ่อเพิ่นกัอ่ามาอยู่แถวกรุงเทพพี่น้องเ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอยู่บ่อนใดเนาะใกล้ๆกันกับอ่าบ่อนน้องฟ้าพี่น้องเ้ยน้องฟ้าก็เฮ็ดงานอยู่อ่ากรุงเทพเหือกันเนาะมื้อนี้ก็สิมาถามข้อมูลน้องฟ้าเพิ่นพี่น้องเ้ยถามว่าน้องฟ้าเพิ่นอ่า็ดงานอยู่ไสเนาะทำงานอยู่บ่อนใดพี่น้องเ้ย ก็โอเคเพราะแบบพี่น้องโปเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาชมรวมกันเลยเดี๋ยวให้หมอลาเพิ่นอ่าโทรหาน้องฟ้าพี่น้องไลยไปสวัสดีสวัสดีน้องฟ้าสวัสดีเอ็มซีพอดีพอดีพี่น้องเมื่อนี้พี่น้องกับมาสัมภาษณ์อ่าน้องฟ้าอีกอรอบสามเนาะรอบรอบสามนี่ก็คือแบบอรอบสองครับโปได้เอาคลิปลงพี่น้องแต่ไม่ไต้เบาเบาจอนถึงเอาลงเนานะ ไม่นี่ก็มาสัมภาผัสจุดพิเศษอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเอ่อคาชิมาเอ่อไทมรายละเอียดน้ำน่องฝ้ายคือหนึง่งพี่นออ้อง,งผู้ณีว่าเจียงเจียงคู่กับน้องฝ้ายเห็นเห็นงานอยู่แถวใดเนาะผู้ณีว่าทำเอ่ออีเอฟซีพูดถึงว่าเป็นตามให้กันแหละเป็นเป็นเจียงคู่กับน้องฝ้ายเห็นงานอยูไซส์เนาะถ้ามีโอกาสเรชี้ให้น้องฝ้ายเนี่ยไป <c oughs> ไปเซอร์ไพรส์พ่อเองะนะ แต่คะแนมาอยู่ใกล้กันเนาะเพราะว่าสมัยนะ่ะทำต,ตามพ่อเจ้านะ่ะมันเ,น Facebook, เนตนะนแบบีว่าเป็นเฟซบุ๊กกับทักไปหาเพื่อนแต่เพื่อนตอบนะพี่น้องแบบว่ามูว่าเป็นอลินหรือโบเ c e b o o k ตัวนั้นเนาะเอสีมันจะส่ง,ส,งส่งลูกส่งเัี้ยมาให้เบิรงเนะาะแต่ว่าไปตามหาอน,น่ยอยู่บ้านกับโบเฮนเพื่นนนะพี่น้อง ตั้งตั้งคอนน้องน้องป้าดพี่น,อน้องเลยบู่้ว่าเราเราไปอยู่ทาัานใดเราไปเราไปเที่ยวเพรรู้ว่าะไหนใดมีกระบบเนอใจคือการพี่น้นองเลยอ่าพูดีว่าเราก็อยู่แถวกรุงเทพอะลรน้องป้าเลยแ่า,เ,า,าเบอร์โทรหนันยบอได้้นํำลาห,าหนาันนะมันก็เลยคนใจจริงกง่นะพ่อแม่นพ่อพ่อพ่อพอแล้วพอ่พอพอ่พอ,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 พอแต่ว่ายัางยังติดต่อลาบอได้ห,หนันนะ เดีย๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวนีได้คุยกันตอนอท,ที่พี่น้องพูดอะไรเด่นเออก็ทางญาติพี่น้องก็โบได้มีเบอร์ลาวนะเบอร์อันพ่อ้องฟ้าเนาะอ่ะชื่อชื่อสามารถแต่ว่าพอ่พอเจ้าเนาะโดยออนายสามารถนำสกุลข,ขาวสะอาด,นดเนาะเเอเน FC ผ่านตามตั้งแต่เมื่อเปิดคิดเมื่อแ,แรกก่อนเลยเปิดไปแล้วกว็ เป็นก so like ็ตามให้เลยเนาะแต่ว่าคอน้องฟ้าในบูฮู้ว่าเพิ่นเฟซบุ๊กนะพี่น้องบูฮู้ว่าเพิ่นมีปัญหาบบโทรศัพท์เพิ่นเนาะแทักไปก็คือสมมติโบตอบบยังกลับมาเนาะทั้งลูกสาวนี่ก็อยากเห็นหน้านะคือเห็นในในรูปและแม่นชัดเจนนะพ่อเจ้าเนาะทั้งทั้งทั้งพ่อทั้งพ่อกรนหนอยากคือกันกับลูกอยู่ได้พี่น้องเลย แต่ว่าเราเราเป็นคนอ้วนๆเนี่ยเนาะแต่ก็ซูงๆเสียก็สีคิ้วสีดำเนี่ยน่นนึงนาะน้องฟ้าเนาะออพี่น้องเลยทั้งน้องน้องเห็ดเห็ดงานอยู่แถวเอียงก่อน้าว่้านน้องฟ้าเห็ดอยู่พลาซองแต่ว่าแต่ว่าผัอยู่ปราชาวอุทิศอยู่อยู่เห็ดอยู่พลาซองเนาะแต่ว่าบอนผักบอนแซาอยู่ปราชาอุทิศเนาะพี่น้องคือนัน่งรด ไปบ๊แต่ละเมือหรือว่าจังไดขี่มอไซค์ขี่มอไซค์เองป่เป็นการต่อไปถึงกับเป็นนนั่งเองขับไปเองมาพี่น้องเวลาบอกว่าตุ้งเก่งเนาะเป็นโมนิงกับคับรถอยู่แถวกรุงเทพได้เก่งเกือบตายแล้วหลุดโซนของชาวโซนยาวชาวเตือนพวดหลุดโซน บอกเขาว่าส่วนกลางสามเดือนผูดจังอย่างได้เด <Tuesday> ินอือเฮยโอ้หลดลายระวังนี่เด <housekeeping> ้อน้องหล่าเอ้ยฮึ่มภูเก็ตช้ำเนาะอ่าเฮ้ยน้องน้ำเปล่าเห็นมีเงยกี่ท่าน้องฝ้าบ่ถ้าเห็นถ้าได้เห็นหน้าผอมตัวมูสิคน้องมันจะเป็นแบบไหน ไราพยาากันน <the> ่งอยามมันนะา้องันเน้องหล่าเห็นพ่อครั้งแรกอ่าน้เงยกเนน้ะเยกเห็นหนาไมอยาเนงชไหเตเห็น้างแรกย่นี้เราบชไปแล้วเนาะนยังมีชีวิตอยู่กับดีใจแล้วแต่ว่าอยากเห็นนาวันนอย่างนี้ก็เพลินเนาะ ท่ปีนองหล่าตามมาโอหรือว่าหากกระหรือว่าขีดมาแต่น้อยนะแต่ว่าัรู้ว่าสิเหตุอย่างไรแต่ว่ากับมาทั้งเก็บจังแกอายุสิบสี่สิบห้าลลงมาเรื่อยๆก้าวบานบาแต่กัิดลูแบบกินนแหลเพจเขาตามยะกระถางไปแ้วเขาจะมาตอบกลับมาโอะ้ไปเพจเพจกเจ้าคนดังแบบมันคือแบบคิวกเจ้าิญาวด้ อีจันตะวันอีจันอีเตอร์เองนะเข็นขกไปจันเขนวันนองกลับมาแต่ต่ก่อนทั้งแม่เพิ่นกาบอกเลยว่าพ่อของน้องเป็นคนไทยบอกบอกตลอดเดี๋ยวบอได้ปิดบังนเราบอกปิดบ้า,าแม่ปิดบงับงเน,ะนาะบอได้ปิดบังบอกว่าเป็นคนไทยเป็นคนลาบุรีแต่ว่าสมัยแต่ก่อนน่ะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ห้องห้องหุประมาณนี้ พ่อไอ้แต่งานแต่งานกันแล้วก็ต้องไปรัไปอยู่รักที <moon> ่น <figuring out his eni> ้องตินนี้เกิดอยู่ไทยบ่บ่หรอแมนเจออยู่ไทยแลววันเจอเนี่ยแล้วจะปีแม่พากลับมาบ้านเนาะบ่อันนี้บ้านใครทามย้อนคืนพอยังท่านทามจะปีแล้วเพิ่อนขาดบ่ฮอดปีสิการกำลังปีอะไรเนาะเด็กน้อยกำลังัการ ประมาณปีละเก่าเดือนเนาะมันเจ็ดแปดเก้าเดือนเก้าเดิอมันคานแล้วปัจจุบันในน้องพันจะอยู่เจ้าสี่แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรแล้วน้องมันจะจกเห็นทั้งหน้าพอถ้าว่าเห็นพ่อเลยติดไปอยู่น้ำพ่อว่าน้องอ่ะหรือว่าต่อไปหรือไปอยู่คนเดียวนี่แล้วอยู่น้ำพอน้ำแหวอยู่น้ำพอยายเพราะพ่อยา่ก็ไม่ใหายเดียบค่ะ แค่จะเห็นหน้าพ่อจิ้ื่อเนาะโดยถ้าสมมติว่าคนให้ไปเห็นบัตรประชาชนไทยที่นอกประเทศก็เห็นชาววันเรรมไทยได้ะช่ไหมว่าเห็นอะไรยังไม่ได้ว่าเนาะจังนอนพันกระแค่อยากเห็นหน้าไปเห็นหน้าพ่อเนาะแต่่วาเกิดมาบอกบอกเคยเห็นเนาะเห็นเห็นอยู่ในรูปหน่อยหนึ่งเนาะน้องป้าเนาะ แล้วก็วันีว่าพอพ่อหน้าน้อ่างบรรดาบัทิ่ิมนะเนี่เอาเอารูปพ่อน้องบรรดาบัติ่มเนาะเดี๋ยวเป็นเห็นระบบหักปันใดนะบางเห็นจูบเขาจะแต่งงานกันนะเขาจะถ่ายกับแม่นะเนาะเป็นเคสหนึ่งพองเลยก็นาสงสารน้องพันยูเนาะเพันก็ยังเห็นหน้าพ่อได้แท้นะ แต่ว่าตามให้พ่อแล้วแต่ว่าแบบตอนนี้ยังยังบอดเบอร์โทรลาวซื้อพี่น้องอแต่ว่ามันแบบเบอร์กับพี่น้องเพื่นอนเราง่ายเนาะแต่ว่าในในพวงในบ้านมันก็ตามให้อยู่ตอนนี้เนอะแต่ว่ายังยังขาดแต่เบอร์เนาะแต่ว่าเฟซบุ๊กกับบูเราเปลี่ยนเฟซบุ๊กใหม่บาหรือว่าจะ็นใดนี่กับบนดาใจบัดไดพี่นอ้องตามแบบทางทีใจดีหรว่าเป็นตามให้กับ เราก็ทักไปแบบเราก็โมได้แบบอยอมอยู่เราก็ยังพยายามตามให้น้องฝ้าอยู่นะเนาะเดี๋ยวถ้ารายละเอียดจนะในเนาะอ้กฤษบอกน้องป้าไปอีกเรา,า,าอยู่ใกล้กันจึให้น้องป้าแบบไปเซอร์ไพรส์เราขนาดแบบว่าศิกร์ไปบอกเลยเนาะสิกราไปบอกทั้งหมดว่าให้ไปไปหาเราเลยขนาะดบอกก้าเนาะ นอกจากสีได้เบอร์โทรมาก,ก่อนทีจังฉีดไปหาแล้วเนาะได้เบอร์โทรได้เันหนากันแน่ดิเออให้แม่ว่าเออทีแม่นเพื่อนเป็น,ปน,ปนจังหวา <c oughs> ให้ให้แม่พันตรงก่อนเนาะว่าอันนี้เป็นพ่อแท้ๆเนาะเป <c oughs> ็นมานใ้เนาะ <c oughs> เพราะว่าหน้เาเราบุกเคยเห็นหน้าแบบเอ่อนอกั้งแต่เราเกิดมาคะนะ <c oughs> แต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนไปหลายเติบวันนี้พ่อทางพ่อน้องผ่านนะ เลยแบบอยากให้มั่นใจก่อนเนาะถ้าได้พ่อเล่าี่ลมกันก่อนเลยกัให้ลมทางแม่์พ่อมเนาะเมร์คุยมังก่อนเนาะแต่ที่ว่าลูกท okay. ี่ไอ้ส่งไปให้อ่ะเมร์ชัดเจนเมรนบอกเมรเจ้าก็ว่าเมร์คนเดียวกันเนาะเมร์คนเดียวกันเพราะเราไปคุยคำข่าวคนอ้วนเนาะเราอ้วนมาแต่ใดยังแล้วเออเราอ้วนมาแต่ใดเนาะกระชีบกระชีบเปลี่ยนไปแนนหนึ่งกระชีบเป็นผมละว่าเนาะ แมรมก็ชิงอกอีกยังเติบไปแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละถ้าได้เจอกันให้ลมก่อนในน้องป้าอะไรก็กับเมร์เนาะได้ลมกับลาวอะไรพี่น้องกับอพอนอ้นองป้าหรือว่าน้องอุบลรัดเก้าสะอาดเนาะสื่อฝนไปนองเลยสื่อยู่ไทยเนาะสื่อนามสกุณนมดเมนเมนนัน,น,น,นสกุลเก้าสะอาดสื่อพอก็บสื่อสายมากสามารม<ะ>เกาสะอาดเนาะ <ใ>นายร<อ>าชบุรีของวันราดบุรีเนาะตัว,ดตวดาดบุรีถ้าให้พ่อครั้งแรกกีก้าเอิ้อนพนบอกพ่อว่าอะไรก็หนูว่ากีก้าเอิ้นบอกได้แถวแบบว่าซื้อ่าอยากยงยิมหนาก็จะแบบคิดอความบอว่าแม่แจ้งวันจังไมันแบบบอกว่าถึงเนาะดย <c oughs> บอกง่ายๆก็คือ คนบ่เคยอยู่นํากันเนาะแม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่เนาะน้องเพิ่นก็สิแบบไห้ห้องเลยก็สิห้องยากเติบแพี่น้องเอ้ยจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปให้ลเนาะน้องป้าเนาะ่เอ้ีเินนอแต่้องใหญ่อยู่บ้านพี่เนาะอยเพราะนเลี้ยงมาอืมเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาบ่ว่าภยแลแมนวน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กพันทางได้ห้องพวเท่าปวเท่าได้เนาะบาได้ห้องตาับยายได้เนาะได่ห้องพอไเนาะมหญ่แ้เลือแต่พอใหญ่อ่าเลือแต่พอเลือดแต่พอใหญ่เนาะไม่ใหญ่เสียแล้วเนาะโดยเียร์บ่มาบ้านบ่เฮ้ยมาได้สิมาสงการมาบ่ว่าิ้กับเยอะสงการอ่นเจ้าเอาลาป่ากับเออพอดีแหละสีลงไปทางนั้นพอดีะ คนบ้านได้หนองน้องปคานียบ้รนหว่าจังได้านนหว่านี่นี่เมืองสองคอนนี่เจ้าฝึกสอนก็แทนแต่เด็กกล้กับบ้านเราไปวัดเยอะม้งเนาะอ๋อหมู่ว่านี่กับไปบ้านบ้านนูนสำราญอย่างหมู่ว่านี่เนาะน้องพระเจ้าว่บ้านนูนสำราญติดกันได้จำนว่านาพองนานาหว่านาพองนี่นะนี่แถวนี่นี่โมเดิร์ใกล้ดอกผู้แหล่ผู้แหล่หมู่บ้านนี่ผ่านไปอยู่ กินดกเพ็ดบ่โอ้บังไฟเด้เอ้บ่แม่นบนบ่าปาเด้อยู่บ้านนไฟบ่สงกานี่แหละกําสิเฮ็ดบนบ่าปาเพราะว่าเมีเด้อืมก่อนบ่ได้กันอเด้อๆอ่ะเนาะจังได๋กะถ้าน้องป้ามากแลพี่น้องสิได้ลงไปเยี่ยมพญาน้องเพิ่นเนสิไปอัปเดตกัน FC เบิ่งเนาะหรือว่าถ้าว่า น้องผ่าได้คุยกับพ่อเนาะก็จะจไดอัปเดตแม่อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็มีแต่บอกข่าวน้องเพิ่นอ่าเป็นระยะระยะพี่น้องเป็นสเต็ปไปพี่น้องเลยพอดีว่ายังบ่ได้เบอร์โทรพัเพิ่นแต่ว่าเรื่องรูปเรื่องแยงน้องเพิ่นก็ได้เบิ่งไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องพ่อเพิ่นก็ได้พี่น้องได้เห็นหน้าแล้วอ่าเห็นในรูปอะไรพี่น้องในเฟซบุ๊กพี่น้องเลยแต่ว่าเบอร์โทรเบอร์ยังเพิ่นยังแบบยังบ่ดได้ได้ขนะ ทางไอเอฟซีมันจะกำลังตามให้อยู่เนาะบุหัวชิมือใดน้องพี่น้องก็รอรุ่นรอส้มตอนต่อไปพี่น้องเลยเนาะแล้วมีเงยเกี่ยวกับน้องบ่บันดิกาชีจบคลิปไปได้ยังไงใจใจกะให้ติดต่อพ่อน้องใจไปไว้เนาะบอกเองกะจะให้น้องไปเห็นหน้าพ่ออะไรเนาเพราะว่าจะเกิดมากะยังไม่เห็นหน้าพ่อเนาะ

บอกว่าถ้าได้เจอลูกสาวแล้วสีแบบอ่ามีหมูหักเนะาะทำหมูหักกะถ้าว่าอีกหนึ่งเน,ะนาะทั้งหลายย่างแต่เพิ่นนี่ครอบครัวใหม่แล้วเพิ่นมายารับแม่บอกว่าก็ต้องหักอยู่แล้วลูกสาวเนาะนีะ่ลูกสาวหน้าหักปานนี่เนาะโก้หมูหักกะบุญช่างเนวว่บาบุญช่างเนวว่าคือการแล่นี่เนาะ FC เอฟซีเพิ่นก็คอมเมนต์มาลายอยู่ในช่วงไอยเอาลงก็ได้ มีลูกสาวนะฮะขณะนี้ต้องแบบต้องตามเราเด้อนะหลายคนมันก็หลายคอมเมนต์มาได้พี่น้องเลยเนาะถ้าเป็นเฮานี่ข่าวและอเลขาเนาะอ่าพี่น้องเลยอ้าจังไหนจังไหนจะไม่ก็เป็นกําลังใจให้เด้อแต่มีข่าวดีจังไหนจะไม่ก็จะมาแจ้งน้องป้ายันหนึ่งเนาะแต่แต่ว่าตอนนี้ฝันก็ได้เห็นหน้าอันในรูปแล้วพี่น้องมันเข้าวๆเนาะทาง่อนต้องพ้าดแต่ว่าตอนนี้ยังบอดีโอได้ลอมกันพี่น้องเลยเนะาะเดี๋ยวไปหาตามเบอร์ฝันมาอีกก่อน เนาะเดี๋ยวไอสิไปบอกนะไอเอฟซีก่อนว่าน้องน้องป้าเป็นอยู่แถวนั้นแถวนี้แหละเนาะอยู่แถวบารามซองเห็นงานจะจะฝากอยู่บ้าชาวอาทิตเนาะน้องละไปใช่จนไม่สามคนก็ไปแล้วเด้อน้องหล่าเด้อผมกอกันกินหนาเด้อผมไปพี่น้องกับขอบคุณในไลน์เด้อเอฟซีเบอร์สูงทุกคนติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปแล้วสบายดีน้องป้าสบายดี